กาญจนบุรีฮือฮาสุดในโลกโซเชียลสุดแปลกตา บนท้องฟ้าเหลืองอร่ามยอดเขาแหลม อำเภอทองผาภูมิ กลายเป็นสีทอง ล่าสุดลุงวัย เจ็ดสิบหก ปี ชาวบ้านที่เห็นภาพ ยอดเขาแหลมกลายเป็นสีทอง เผยอยู่มา ยี่สิบ ปีไม่เคยเจอ ปลื้มใจที่สุด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีเมื่อวันพุธที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดจุดสี่ห้า นาฬิกา เกิดปรากฏการณ์แปลกประหลาดยอดเขาแหลมกลายเป็นสีทอง ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าชัดเจนนานถึง ห้า นาที ก่อนที่จะกลับสู่สภาพเดิม โดยมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวอำเภอทองผาภูมิ ได้ถ่ายภาพด้วยมือถือ มีการพูดถึงเหตุการณ์แปลกประหลาดดังกล่าว ซึ่งในส่วนประชาชนชาวทองผาภูมิ มีคนเห็นหลายคนและถ่ายภาพเก็บไว้ นายธิติพันธ์ เหล่าอาภาสุวงศ์ อายุ เจ็ดสิบหก ปี ผู้ก่อตั้งโรงเจเทียงฮกตัว หมู่ที่หนึ่ง ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เผยกับผู้สื่อข่าวว่า เมื่อวานช่วงเย็นตนอยู่บนโรงเจ แล้วเดินไปเจอเขาแหลมลูกนี้ ทำไมสีทองทั้งลูกอยู่มากว่า ยี่สิบ ปีไม่เคยเจอ ว่าภูเขาลูกนี้เป็นสีทองแบบนี้ แดดส่องมาก็ไม่เป็นอย่างนี้ ถ้าไม่เห็นกับตาก็ไม่เชื่อ นี่ได้เห็นกับตาด้วยตัวเอง ภูมิใจที่สุดและได้ได้ถ่ายรูปเพราะอยู่หน้าโรงเจพอดี จึงอยากเชิญชวนมาเที่ยวทองผาภูมิ มาดูความมหัศจรรย์ โรงเจอยู่ตรงข้ามเขาลูกนี้ และมาทำบุญไหว้พระที่โรงเจได้อีกด้วย
ข้างบนยังประทานให้เลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีขนาดไหนที่นี่ เนี่ย หนึ่งรูป สองรูป นะเนี่ย แต่ละรูป
ไม่ไปครับ
ไม่ไปปะ เดี๋ยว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 
ไม่เป็นไร นี่ครับ
ก็พอดีผม อยู่เดินอยู่ผมก็มองไปอ้าวทำไมภูเขาลูกนี้ทำไมเป็นทองทั้งลูก นะมันสิ่งที่มหัศจรรย์จริงๆของทองผาภูมิเรา มันไม่เคยผมอยู่มายี่สิบกว่าปีผมยังไม่เคยเจอว่ามีภูเขาลูกนี้เป็นสีทองแบบนี้ แล้วถ้าแดดส่องมาก็มันจะไม่เหมือนแบบนี้ นะแต่นี่ภูเขาทั้งลูกเป็นทองทั้งหมดเลย นะถ้าไม่เห็นกับตาจะไม่รู้ว่าเออเนี่ยมันเป็นยังไงแต่นี่มาเห็นกับตาแล้วก็เห็นกับว่า ด้วยตัวเองเลยแล้วได้ถ่ายรูปและภูมิใจที่สุดว่ามันอยู่หน้าโรงเจพอดี นะแล้วมองไปก็พอดีพอดีเห็น ก็เลยถ่ายรูปไว้สาหลายรูปนะ ที่ทองผาภูมิมาเที่ยวกันนะ มาดูความมหัศจรรย์ของทองผาภูมิว่าทองผาภูมิของเราเนี่ยมันภูมิใจจริงๆ ชื่อมันเพราะทั้งทองนะ มีทั้งทองภูเขาเป็นทองทั้งลูก มันมหัศจรรย์จริงๆ และพร้อมด้วยทองผาภูมิชื่อก็ดีมากนะ โรงเจเทียงหกตัวของเราเนี่ยมันอยู่ตรงข้ามกับภูเขาลูกนี้พอดีพอดีตรงๆเลย ถ้ามีโอกาสเชิญนะครับ มาแวะมาเที่ยว มามีที่พักมีรีสอร์ทมีอะไร มาพัก
ข่าวภูมิภาค News24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน